ซึ่ง ถ้าอะไรไม่ได้เราจะมีการตรวจเช็คจากหน้างานนะครับ มันก็จะมีอยู่2รูปนะครับรูปที่1กับรูปที่2ที่ผมให้ดูนะครับเพราะว่าหน้างานไม่มีเลเซอร์ยิงอยู่แล้วนะหนึ่ง ถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กเราใช้ฟุตเหล็กหรือว่าเหล็กฉากทาบไปที่แนวระนาบนะฮะแล้วดูช่องไฟแนวระนาบของมันว่ามันตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงนะเราก็จะเห็นได้ชัดว่า ผู้เล่มันบิดอยู่นะครับ สองใช้เชือกดึงให้ตึงนะฮะจับที่มุมผู้เล่2ตัวดึงให้ตึงนะพอดึงให้ตึงแล้วก็ดูช่องไฟแนวระนาบของมันว่า มันตรงหรือเปล่านะถ้ามันไม่ตรงมันก็จะบิดเราก็จะเห็นได้ชัด นะครับ ปัญหาและสาเหตุของพัดลมประเภทนี้นะครับซึ่งมันมีชุดขับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเรื่องของสายพานผู้เล่นะครับ ปัญหาของเสียงดังนะครับใบพัด มีการชำรุดสวมไม่แน่นนะฮะหรือว่าเสียการสมดุลนะตัวใบพัดชุดองค์กระรอกหรือว่าตัวใบพัดข้างในเนี่ยถ้ามันเสียการสมดุลแล้วเนี่ยมันจะเป็นเสียดสีกับตัวถังนะฮะ ทำให้เกิดเสียงนะฮะอันนี้ก็ให้แจ้งผู้ผลิตได้นะครับถ้าในอยู่ในช่วงรับประกัน นะครับ สองชุดขับนะครับเรื่องของผู้เล่สวมไม่แน่นนะฮะก็จะดังเหมือนกึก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 อันนั้นคือผู้เล่ไม่แน่นสวมไม่แน่นนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งทางผู้ผลิตเหมือนกันนะ สายพานตีฝาครอบเกิดจากอะไรคือสายพานเนี่ยมันหมดอายุการใช้งานใช้ไปนานๆแล้วสายพานมันยืด ยืดแล้วมันหย่อนนะฮะหย่อนแล้วเวลามันหมุนไปเนี่ยเวลาเราสตาร์ทหมุนเนี่ยมันอาจจะไปกระแทกกับฝาครอบนะครับผมแนะนำ เราไม่ต้องพยายามที่จะไปตั้งความตึงของสายพานนะครับถ้าสายพานมันยืดแล้วเนี่ย มันสื่อให้เห็นว่ามันเริ่มหมดอายุแล้วนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนสายพานใหม่นะครับซึ่งสายพานเนี่ย เส้นหนึ่งหลักร้อยนะครับพี่หลักร้อยนะครับกับการที่พี่ ไปตั้งความตึงสายพานพี่ต้องไปถอดน็อต ดึงออกมาให้ตึงแล้วก็ล็อกน็อตนะพอพี่เปลี่ยนสายพานใหม่พี่ไปซื้อสายพานใหม่มาใส่พี่ก็ต้องขยับมอเตอร์อีกนะครับแล้วก็ใส่สายพานไปการขยับมอเตอร์ทุกครั้งพี่ก็ต้องเช็ค alignment อีกว่าให้แนวระนาบมันตรงนะครับ ผม แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ง่ายกว่าพี่ถอดสายพานเก่าทิ้งเอาสายพานใหม่ใส่ไปเลยปึ๊กจบนะครับแต่ตัวเลข ซึ่งสายพานมันจะมีเบอร์บอกอยู่ ที่แถบของสายพานนะครับว่าเป็นสายพานเกรด A เกรด B เกรด C นะครับส่วนมากที่จะใช้กันก็คือมี สายพาน A กับ B นะครับซึ่งหน่วยตัวเลขจะบอกไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสายพานที่ขายตามบ้านเราตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วๆไปที่พี่จะ ไปหาซื้อตามทั่วไปเนี่ย หน่วยเขาจะเป็นนิ้วนะครับ หน่วยเขาจะเป็นนิ้วนะครับ สายพานน่ะหน่วยจะเป็นนิ้วนะครับแต่สายพานที่ติดมากับพัดลมผมมันเป็นสายพานนำเข้านะครับหน่วยมันจะเป็นมิลนะครับซึ่งตัวเลขมันจะต่างกันอยู่แล้วนะครับถ้าหน่วยเป็นนิ้วเนี่ยตัวเลขมันจะแค่หลักสิบกับหลักร้อย นะครับแต่ถ้าหน่วยเป็นมิลเนี่ยมันหลักพันอยู่แล้วแหละนะครับ 2,000 3,000 นะครับซึ่งถ้าเราจะเอาหน่วยเป็นมิลไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าไม่มีสายพานยาวขนาดนี้เพราะว่าเราเขา คิดกันเป็นนิ้วนะครับ เรื่องของลูกปืนนะครับแบริ่งนะครับ ซึ่งพัดลมประเภทนี้นะครับ จะมีเพลาอยู่ตรงกลาง แล้วมีลูกปืนอยู่2ตัวนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งลูกปืนเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปอัดจาระบีมันนะครับ เพราะว่า ลูกปืนเนี่ยเขามีจาระบีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันมีอายุ ชั่วชีวิตของมันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวจาระบีที่อยู่ในลูกปืนนะครับ เพราะเวลาเขาอัดมาเขาจะไม่อัดเต็มเขาอัดแค่ 70% ของพื้นที่เพื่อและอีก 30% เขาให้มันมีการระบายอากาศ บางทีหน้างานเราไม่รู้เราก็ไปอัดจาระบีไว้ก่อนเลย จนจาระบีมันปิ้นออกมาด้านข้างนะครับ พอปิ้นออกมาด้านข้างแล้วเนี่ย เวลาลูกปืนมันหมุนไปหมุนไปเนี่ยจาระบีที่มันปิ้นออกมาด้านข้างมันมีความเหนียว พอมันมีความเหนียวเสร็จมันจะดึงจาระบีข้างในออกมาหมดที่มากอง เราเคยเห็นลูกปืนที่เป็นแบบตุ๊กตาเราอัดจาระบีไว้ พอมันรันไปเราจะเห็นจาระบีกองอยู่ด้านข้างเยอะๆนั่นแหละมันจะไปดึงออกมาเรื่อยๆทำให้ข้างในขาดการหล่อลื่นพอขาดการหล่อลื่นมันก็เกิดเสียงอีก เราก็ต้องไปอัดอีก พอเวลาเราอัดจนปิ้นออกมานะซีลตรงที่มันปิดกันฝุ่นกันอะไรเงี้ยมันก็ปิ้นออกมาทั้งหมดนะครับ แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปอัดนะครับ เพราะเขาบอกว่าจาระบีที่อยู่ด้านในมันมีชั่วอายุการใช้งานของมันนะซึ่งลูกปืนมันก็มีอายุการใช้งานมันอยู่นะครับ แต่จะอัดได้ในกรณีที่พัดลมเราใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่หยุดรันเลยนะครับรันแบบให้มันตายไปเลยแบบไม่มีการปิดเลยนะครับ อันนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คอย่างใกล้ชิดนะ เพราะว่ามันเป็นการทำงานหนักมาก นะหนักมากเราก็คอยเติมจาระบีเข้าไปได้นะครับ แต่